จากใจผู้พิการถึงบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลสนามบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรเพื่อคนพิการ โรงพยาบาลสนามบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรเพื่อคนพิการ ตั้งอยู่ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย จังหวัดปทุมธานี เป็นโรงพยาบาลสนามแห่งแรกที่ดูแลคนพิการโรคโควิด-19 โดยจะเปิดรับผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวที่ไม่มีอาการ หรือมีอาการเล็กน้อย มีเตียงรองรับผู้ป่วยจำนวน 120 ราย และได้เปิดดำเนินการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมา มีคนพิการเข้ารับการรักษา เช่น ผู้พิการทางการมองเห็น พิการทางการได้ยิน พิการทางสติปัญญา และพิการทางการเคลื่อนไหว โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลติดตามอาการอย่างใกล้ชิด และยังมีกิจกรรมผ่อนคลาย ชวนผู้ป่วยทำกายบริหารปอดร่วมกันทุกวัน ปัจจุบันมีผู้พิการรักษาหายกลับบ้านแล้วมากกว่า 300 ราย และพวกเขาได้ฝากคำขอบคุณมาถึงเจ้าหน้าที่ทุกคน
สวัสดีครับ ขอขอบคุณ พี่ๆพยาบาลและคุณหมอนะครับ ที่ช่วยดูแลผมแล้วก็ ขอขอบคุณกระทรวง พัฒนาสังคมแล้วก็ ขอขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ขอขอบคุณทางโรงพยาบาลสนามบ้านวิทยาศาสตร์ศูนย์สิรินธรนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายครับ
มาพักที่นี่ดีมากเลยครับ ขอบคุณบุคลากรทั้งหมด ทั้งคุณหมอ พยาบาล มียา มีอาหารด้วย ขอบคุณครับ
ตอนนี้สบายดีแล้ว มาอยู่ที่นี่ 14 วัน เพราะติดเชื้อโควิด-19 ที่นี่อยู่สบาย ที่นอนก็โอเค ไม่ลำบากเลย ตอนนี้หายแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณโรงพยาบาลสนามบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรเพื่อคนพิการค่ะ คุณหมอพยาบาลทุกคนดูแลหนูดีมาก ให้ทานข้าวทานยา พัก 14 วันจนหาย ตอนนี้หนูได้กลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พวกเรารู้สึกตื้นตันจากวันนั้นที่พวกเราได้เข้ารับการรักษาโรคโควิด-19 ที่โรงพยาบาลสนามบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรเพื่อคนพิการ ตลอดระยะเวลากว่า 14 วัน พวกเราทราบว่าพี่ๆทำงานอย่างหนัก แต่พวกเราก็ได้รับการดูแลอย่างดีในทุกๆด้าน พี่ๆไม่เคยทอดทิ้งพวกเราเลย พวกเราขอขอบคุณบุคลากรและเจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่คอยดูแลกันมาอย่างดีมากๆ และขอส่งกำลังใจให้บุคลากรและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ ที่สู้ต่อไปด้วยกันกับคนไข้ทุกๆคน
ตลอดระยะเวลา 14 วันที่ได้เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลสนาม ผมเชื่อมั่นในความสามารถของคุณหมอที่เอาใจใส่ดูแลคนป่วยเป็นอย่างดี และพยาบาลที่พูดจาไพเราะคอยสังเกตอาการ รวมไปถึงบุคลากรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เทคนิคการแพทย์ ทีมส่งอาหาร แม่บ้านทำความสะอาด ผมขอขอบคุณที่ทำให้ผมรอดชีวิตจากโรคระบาดโควิด-19 ในครั้งนี้
สวัสดีครับ ในฐานะที่เป็นผู้พิการทางด้านสายตา ขอขอบคุณทีมงานโรงพยาบาลสนามนะครับ ที่ได้ดูแลช่วยเหลือพวกเรา ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือต้องใช้คำว่าขอบคุณจริงๆ
เสียงเหล่านี้คือคำขอบคุณจากใจของผู้พิการที่ส่งถึงเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านที่ได้อดทน เสียสละทุ่มเททำงานหนักด้วยหัวใจ เพื่อช่วยให้คนพิการได้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาอย่างปลอดภัย รวมทั้งขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรด่านหน้าทุกท่านที่ต้องต่อสู้กับวิกฤตโรคระบาดครั้งนี้เพื่อคนไทยทุกคน โรงพยาบาลสนามบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรเพื่อคนพิการดำเนินงานโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ